HRV ผ่อน 7,000 ครับพี่กับ Honda HRV 1.8 E Auto นะครับพี่ตอนนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผมผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีคิดเพิ่มนะ หรือราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะครับพี่เท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่สำหรับใครนำแบงค์10 เข้ามานะครับรับส่วนลดอีก 100,000 บาทเหลือแค่ 300,000 กว่าบาทผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาได้ HRV ไปขับนะพี่ออกรถแค่ 10 บาท ไม่ต้องไปดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นครับพี่มาหาผม 10 บาทได้ HRV ไปขับผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับพี่มาพร้อมออปชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมมาพร้อมกระจังหน้าแบบสีดำเงานะครับผมตัดด้วยโลโก้ Honda แบบโครเมียมสวยๆเลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับผมเป็นระบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมและไฟ Daytime Running Light นะตอนนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยอีก 1 ชุดนะครับผมมาพร้อมสเกิร์ตให้อีกรอบคันนะ ตอนนี้เป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับพี่แม็กขอบ 17 นะครับยางเป็น 215/55 ZR17 นะครับคือขอบ 17 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยโลโก้ Honda โครเมียมแบบสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมปกติแล้วรถเป็นสีดำนะครับพี่แต่เจ้าของเดิม wrap มานะครับเป็นสีส้มนะครับด้านข้างจะเป็น Kevlar นะครับผมสีดำเราสามารถลอกออกได้นะครับพี่ชอบสีส้มหรือสีดำสามารถจัดการได้เลยนะครับผมส่วนกระจกมองข้างนะครับผมก็ทำเป็น Kevlar มาให้แบบสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบให้ลงตัวแบบสปอร์ตนะครับผมที่เปิดประตูนะครับผมเป็นแบบ keyless นะครับตัวนี้เป็น push start นะครับผมไม่ใช่กุญแจแบบเสียบเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมว่าด้านหลังสวยขนาดไหนนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวนะครับผมให้ดูสปอร์ตและสวยยิ่งขึ้นนะครับมีโลโก้โครเมียมตัวนี้ครับ iVTEC แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับผมพร้อมไฟเบรกนะครับแล้วก็ตัวนี้เสาวิทยุเป็นครีบปลาฉลามนะครับผมส่วนห้องสัมภาระนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับสามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมเป็นพวกแม่แรงที่ขันน็อตล้อนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่นะครับผมยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมตัวนี้เนื่องจากเป็นรถปี 15 นะครับพี่จะยังไม่เป็นชุดปะยางเนาะหรืออยากได้ชุดปะยางก็สามารถแจ้งเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้ดู body นะครับผมเดิมๆนะครับพี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมมีการรับประกันโครงสร้างให้นะครับพี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้ไฟไหม้ย้อมแมวนะครับผมหัวน็อตไม่เคยขันนะครับผมเป็นรถที่สวยคุณภาพเกรด A นะครับพี่ถ้าชอบแคปหน้าจอเข้ามาหาผมนะครับพี่เดี๋ยวพาดูภายในอีกเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับว่า มีออปชั่นเสริมอะไรให้ไหมหรือมีออปชั่นอะไรให้บ้างเนาะส่วนภายในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะหนังเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยจะเป็นสีหนัง two-tone เป็นสีส้มด้วยนะครับแบบสวยๆให้ลงตัวแบบดูสปอร์ตเลยนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ cruise control นะครับสามารถปรับเซตความเร็วได้ตามอัตโนมัติ แล้วก็ประคองแค่เบรกส่วนด้านนี้นะครับผมจะเป็นที่เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กดถัดไปตัวนี้จะเป็นที่ปรับตรงหน้าจอตรงนี้เรานะครับผมว่าเราจะให้หน้าจอโชว์เป็นตัวไหนตั้งค่าน้ำมันค่ รอบรถหรืออะไรได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับผมจะเป็นที่รับสายวางสายแล้วก็คำสั่งเสียงนะครับผมส่วนตัวนี้เป็น push start นะครับผมปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินสามารถกดใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นหน้าจอ touch screen แบบ 6 นิ้วนะครับพี่สามารถ touch screen ได้แล้วก็ตัวนี้เนื่องจากเป็นปี 15 ยังมีความคลาสสิกสามารถใส่แผ่น CD หรือ DVD ได้นะครับพี่เพื่อฟังเพลงเนาะส่วนระบบแอร์นะครับผมเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะพี่เป็นหน้าจอดิจิตอลให้เลยแบบสวยๆเลยนะถ้าสตาร์ทรถนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับพี่6 speed นะครับผมแล้วก็มีเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกโฮเอาไว้ใช้ยามเวลาเราติดไฟแดงเวลารถติดๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมสามารถเลื่อนเปิดได้นะครับผมเป็นที่เก็บของได้นิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วได้ถึง2ใบเลยนะครับผม ได้ถึง2ใบเลยนะแล้วก็ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้ยังเป็นพลาสติกนะเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัว E นะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับด้านบนไฟครับผมสามารถใช้งานได้ปกติติดกันทุกดวงนะครับม่านบังแดดนะครับนี้มีกระจกให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนสักหลาดนะครับยังเดิมๆจากโรงงานขาวสะอาดนะครับพี่แล้วก็ไฟนี่ยังติดทุกดวงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์กันนะครับผมส่วนตัวของเครื่องยนต์นะครับเหมือนเดิมครับพี่มีการรับประกันโครงสร้างนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไฟไหม้ย้อมแมวมาแน่นอนนะครับโอ้โหเครื่องโคตรจิ๊บเลยนะครับพี่ อย่างกับป้ายแดงอะครับผมซื้อออกไปไม่มีใครรู้เลยนะว่ารถมือสองนะครับผม สังเกตนะครับผมรถมือสองสังเกตง่ายๆเลยทำสีมาหรือไม่ทำมานะครับสังเกตจากฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยขนาดรถปี 2015 สียังไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะครับพี่ไม่มีรอยขยับเลยนะครับผม ก็ติดเป็นฝาเดิมนะครับผมมีมอกบอกชัดเจนนะครับพี่ ว่าเป็นฝาเดิมจากโรงงานโดยแท้นะครับผมแล้วก็สังเกตได้อีกจุดหนึ่งคือตรงปลายตรงนี้นะครับพี่สามารถหยิกดูนะครับพี่ถ้ามันนุ่มแสดงว่าเป็นสีจากโรงงานถ้าแข็งแสดงว่าโดนสาดสีมานะครับแล้วก็พวกคานนะครับผมคานหรือตรงนี้นะครับผมจะเป็นเม็ดอาร์คยังปกตินะครับผมเม็ดอาร์คจากโรงงานเลยนะครับผมถ้าชนมาชนข้างนี้มาครับตรงนี้ต้องมีทำต้องยืดออกต้องพ่นสีใหม่แน่นอนต้องเป็นสีแบบกบมาเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับสี mark จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับพี่รอยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยมากๆสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8e นะครับผมเป็นแบบเครื่องยนต์แบบสวยๆเลยนะครับผมใครนะครับพี่ที่สนใจนะครับแคปหน้าจอเข้ามานะครับผมว่าสนใจ HRV ตัวนี้นะครับพี่ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาท หรือซื้อสดก็คุ้มพี่เหลือแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมใครที่ชอบเข้ามาหาผมได้ผมชื่อเซลเอนะครับพี่หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์อยากสอบถามรายละเอียดแอดบ้านเขียว @99n และโทรที่ 065-228-9903 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ